โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้นะครับเราจะมาสอนท่าปราบเซียนนะครับ โดยการใช้ band ของฮีโร่ด้วยนะนี่ขอโฆษณานิดนึงนะครับ ใครอยากได้ไปซื้อใน Shopee เอานะครับ ก็ท่านี้นะครับเป็นท่าปราบเซียนเลยนะครับ เพราะเป็นการเล่นกล้ามเนื้อมัดเล็กที่เซียนหลายท่านไม่ค่อยได้เล่นกันนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บ ส่วนใหญ่จะเป็นที่หัวไหล่นะครับ ที่เอาว่าเจ็บหลาย ๆ ครั้งที่ผมได้ยินมาส่วนใหญ่เนี่ยหัวไหล่ทั้งนั้นนะครับไหล่ ข้างในโอ้ยข้างนอกนู่นนี่นั่นเจ็บไหล่นะครับท่านี้นะครับก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อมัดเล็กข้างในนะครับ ชุด rotator cuff ทั้งหลายนะครับ แข็งแรงมากขึ้นนะครับก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ก็อยู่ที่ตัว band นี้เลยนะครับ ที่จะช่วยให้กล้ามเนื้อมัดเล็กทั้งหลายของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะครับ band นะครับก็จริงๆไม่ต้องซื้อเป็นยี่ห้อผมก็ได้นะเป็นจากที่ไหนก็ได้ มันก็จะมีความหนาของ band นะความหนืดของ band เนี่ยอยากให้เลือกอันที่เบานะครับ เบาดูก่อนเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ต้องใช้หนืดมากนะครับ ให้เราทำท่านี้นะครับปึ๊บ มือขนานกันนะครับ ก็แค่นี้ band ก็จะตึงนะครับ หัวไหล่เราก็จะเริ่มรู้สึกว่ามีแรงต้านแล้วนะครับ เราทำแค่นี้พอนะครับ ขยับขึ้นขยับลงนะครับ นี่ทำแค่นี้เลยนะฮะโอเค แค่นี้เลยนะครับ มือขนาน ขยับขึ้นลง เท่านี้เลยนะครับโอ้โหแค่นี้ก็เริ่ม ร้อนแล้วนะครับ โดนมากเลยนะฮะ ทำไมถึงโดนเงี้ยเล่ อ๋อไม่เคยเล่นท่านี้ครับเลยโดนมากนะไม่ใช่นะครับมันเป็นกล้ามเนื้อชุดที่เขาไม่ได้ ออกแรงบ่อยในชีวิตประจำวันนะครับ มันจะอยู่ลึกๆนะครับ พวกกลุ่ม rotator cuff ทั้งหลาย พวกนี้นะครับทำให้เรา แข็งแรงในท่าหลักได้มากขึ้นด้วยนะครับ เหมือนเปรียบเสมือนมีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับอยู่ ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับ เราทำจนแบบจนขยับไม่ได้อะ คือแค่นี้ก็จะเริ่มมันจะ range มันจะน้อยลงเรื่อยๆนะครับเนื่องจากแรงมันจะหมดนะครับ rotator cuff พวกนี้มันจะเมื่อยง่ายมากนะครับ ก็ อาจจะแนะนำให้ทำเป็น ทั้งก่อนและหลังเลย คือเราคิดว่าท่านี้เป็นได้ทั้ง warm up แล้วก็เป็นทั้ง finisher เวลาเรา ออกกำลังกายก็ได้นะครับ สามารถใช้ได้ทุกวันเล่นได้ทุกวันนะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นไหล่เล่นอกเล่นหลังก็ตามนะครับ อันนี้เป็นการวอร์มที่ดีมากๆนะครับทำให้เราแข็งแรงกันมากขึ้น แล้วก็ลดอาการบาดเจ็บได้มากนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเจ้า band เล็กน้อยอันนี้ สามารถช่วยเราได้มหาศาล แล้วก็ป้องกันอาการบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้นในอนาคตระยะยาวได้มากขึ้นด้วย นะครับไงก็ขอฝาก เจ้า เทคนิคนี้เอาไว้ด้วยนะครับ เจ้า band ตัวนี้ที่เพื่อนๆจะนำไปประยุกต์กันนะครับ แล้วก็ขอฝากอย่างหนึ่งนะก็คือ Dutch Mill นะครับ High Protein Whey Plus นะครับ ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนสำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกันนะครับ กินโปรตีนหลังออกกำลังกายกันด้วยนะครับ เจ้าขวดนี้มีโปรตีนมากถึง 28 กรัมนะครับ แล้วก็สำคัญคือไม่เติมน้ำตาลทรายนะครับ เพื่อนๆที่ diet อยู่ก็สามารถที่จะหาซื้อ Dutchmill ขวดนี้ได้ที่ร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ ราคา 39 บาทเองนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ